สวัสดียามบ่ายๆครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มา present ครับกำลังทาบกิ่งน้อยหน่าเพชรปากช่องครับ พอดีถ่ายรูปให้ลูกค้าดู ลูกค้าอยากได้กิ่งพันธุ์ครับ นี่ครับทำตุ้มเพาะจากเมล็ดเพาะเอง ทาบเอง ขายเองกินเอง ครับพาไปชมครับนี่ครับโอ้โห ไม่ได้ฉีดยาครับเป็นเพลี้ยครับ นี่ถ้าไม่ห่อไว้ไม่เหลือแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไว้ครับวันนี้ มีหลายลูกครับ นี่ครับทำทาบกิ่งไว้ เยอะเลยครับนู้นลูกมันห่อไว้ครับ นี่คือทาบเลยครับ ลูกค้าเขาสั่งจองไว้ครับเลยต้องทาบไว้ครับ มีทั้งเพชรปากช่องฝ้ายเขียวเกษตร มีทุกพันธุ์นะครับน้อยหนาไต้หวันก็มีไทยก็มี โอเคครับ เดี๋ยวต้องทาบกิ่งต่อครับ วันนี้ต้องเอาไม้ไปส่งที่ตลาดโคกวดด้วยครับ ไม่รู้จะได้ไปเปล่านี่ครับผมทำนั่งร้านเสร็จนั่งร้านต้องทำนั่งร้านครับไม่ทำนั่งร้านมันไม่มีอะไรรับน้ำหนักเราต้องต่อขึ้นไปสูงๆนู่นจะทาบยอดนึงก็ต้องต่อขึ้นไป เพื่อหอยหอยตุ้มครับไม่เหมือนตอนครับตอนนี้ทำง่ายอยู่แต่ทาบเนี่ยเชือกจะยากหน่อยโอเคครับผมสวัสดีครับ